ใครที่ยังไม่มีเสื้อนะคะ เสื้อตีนตุ๊กแกค่ะ ติดไว้ให้เรียบร้อยแล้วเด้ หน้าหลังเนาะ อันนี้คือหน้าหลังติดไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ส่วนใครที่มีเสื้อแล้วนะคะ อยากได้อาร์มค่ะ อยากได้อาร์มเนาะ สั่งอาร์มมาอย่างเดียวก็ได้ เพราะว่าทางร้านมีให้ อาร์มที่ร้านก็จะเย็บ เก็บมุมให้อย่างดีนะคะ รับรองไม่มีลุ่ย อาร์มตีนตุ๊กแกนะคะ อันนี้สวยงามนะ ก็จะเริ่มติดให้ดูตั้งแต่ข้างหลัง ถ้าไม่มีทั้งเสื้อทั้งอาร์มก็สั่งมาได้เลยค่ะ ทั้งเสื้อทั้งอาร์มนะ อันนี้คือข้างหลังค่ะ อันนี้อาร์มตีนตุ๊กแกนะคะ สามารถติดลงไปได้เลยค่ะ อันนี้เนาะ ตำแหน่งอะไรแจ้งมาได้เลยค่ะ อันนี้เราจะปักให้เนาะ เราก็ทำอาร์มรีดให้เรียบร้อยสวยงามค่ะ อันนี้ของเทศบาลเมืองสะเดานะคะ อันนี้ลูกค้าส่งโลโก้มาให้นะคะ ส่งโลโก้มาให้ แล้วทางร้านก็สร้างแบบนะคะ สร้างแบบปักออกมาให้ลูกค้าค่ะ แค่ส่ง แค่ส่งโลโก้มานะคะ เป็นไฟล์รูปนะคะ อันนี้เนาะ เราก็จะมาสร้างแบบตามนี้ แล้วก็ปักลงให้เนาะ กี่ชิ้นเราก็รับทำค่ะ ยี่สิบชิ้นขึ้นไปฟรีแบบนะคะ อันนี้ก็ติดลงไปเลยค่ะ ในตำแหน่งที่เรากำหนดไว้แล้วเนาะ สองข้างเลยค่ะ อันนี้คือเสื้อตีนตุ๊กแกค่ะ สวยงาม สวยงามนะคะ คอจีนค่ะ รุ่นนี้คอจีนนะ มีคอจีน คอปก คอวี สั่งมาได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะหน่วยงานไหนเนาะ อยากได้สีอะไรก็แจ้งมาค่ะ ส่วนอันนี้เป็นสีดำตัดสีทองสวยค่ะ อันนี้เนาะ อันนี้ก็จะเตรียมส่งให้แล้วลูกค้า อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา